สวัสดีค่ะ จากช่องปลายฟ้า channel นะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูผู้สูงวัยนะคะ เราจะมาแห่ขบวนกฐินนะคะ กฐินที่อำเภอลานกระบือนะคะ จังหวัดกำแพงเพชรอันนี้ก็กำลังจะแต่งหน้าแต่งตาผู้สูงวัยนะคะ แต่งหน้าแต่งตาผู้สูงวัยก็ เดี๋ยวจะไปตั้งขบวนประมาณ9 โมงเช้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
มาจากหมู่บ้านอะไรคะ
หมู่ 1โนนพวงค่ะ
อ๋อ มาร่วมรำด้วยใช่ไหม
จ้า
ค่ะโอ้ดีมากเลยนะคะ อันนี้นนพวง หมู่บ้านนนพวงมาช่วยรำนะคะ เอาไปไหนกันล่ะ
นางรำจ้า นางรำจ้า สวัสดีนางรำลานกระบือด้วยนะครับนางรำจากจังหวัดชลบุรีกันด้วยนะฮะ
กลับมาสิมาลำมากับพี่ลำวงมาสลับบุรีคนดีนี่หน้าไฟมาจะนะสามเชิญคนอื่นละที่ไหนเมื่อไรเจ้าลำโพไทยน้องลำพัดใจละสระบุรี โมเลยนะใส่แสดงน้องใส่นะใส่สลายเจ้าให้กี่อายรับกับพี่ชายหน่อยสิคนบ้านคนดีแล้วมาลำจูจีแล้วก็ต้องเที่ยววิหารแดงใจเที่ยวต้องยืนหน้าเสียวไม่มีคู่ลำ
เราทั้งคนและรูปหล่อบ้านนอกแล้วก็ไม่ใจดาวแค่คอยเรื่องพังน้องแค่ไม่ทำหัวใจโดนพระสุดส่งความยี่ดาวมาลำไกลๆคนพวกขวัญใจมาสิไว มารำหน่อยสิ
รำรำรำมาสิมาลำกับพี่รำวงสระบุรีคนดีมีหน้าไปมาแต่ละสามชื่อคนอื่นที่ไหนเมื่อไรเจ้าลำถูกใครน้องจะพัดใจสระบุรี มองในก็ใส่เสื้อแดงน้องแสงก็ใส่เสื้อลายเสาให้ที่อายรับกับพี่ชายไม่เสียพระบาทคนดีมาลำจุดดีกับดงเที่ยววิหารแดงใจเดียวก็ยืนหน้าเสียวไม่มีคู่รำ
น้องโยต้องคนรูปหล่อบ้านหมอก็ไม่ใช่แค่ขอเรื่องคำน้องแค่เลยช้ำหัวใจ ตอนคุณสุดสอบพาพี่ช้างมารับไกลๆวางพวกความใจมาที่ไวๆมารำหน่อยสิ
รำรำรำมาสิมาลำกับพี่รำวงมาสระบุรีคนดีมีหน้าไฟมาธนาสามชื่อคนอื่นและที่ไหนเมื่อไรเจ้าลำถูกใครน้องเจ้าขวัญใจสระบุรี มาลำมาร้องเพลงมาลำไรลำเพหาถึงข้าวสนุกสนุกนักหนาเย้ายวนวิทยา ลงถึงดาวพวกดาวพระสุขสมดาวสุขสนุกพี่น้องอยู่ต่างโลกชมคนรักทุกคนประจักษ์ปักไมตรีรำวงวันนี้สุขีลื่นลม มาโลกสุขใจหรือไทยลื่นลมรักชื่นชมและอารมณ์สุขเออ มาลำมาร้องเพลงนำมาได้ลำพีหาถึงข้าวสนุกสนุกนะเย้ายวนวิทยา ลงถึงข้าวพวกดาวพระสุขสมดาวสุขสนุกพี่น้องอยู่ต่างโลกชมคนรักทุกคนประจักษ์ปักไมตรีรำวงวันนี้สุขีลื่นลม มาลงสุขใจหรือไทยลื่นลมรักชื่นชมและอารมณ์สุขเอ่ย มารำร้องเพลงเดินนำประลอยลำเฮฮาถึงข้าวจะสุขสนุกนักหนาเย้ายวนวิญญาโลก ถึงข้าวพวกเราพอสดสดดาวสดสุขและสนุกพี่ลมอยู่ตลกชมคนรักทุกคนประจักษ์ตักไม่ตีลำวงวันนี้สุขีลื่นลมที่ว่าที่ว่าที่แล้วมาลวงสุขใจเลยใจลื่นลมรักที่ชมอารมณ์
ท่องเที่ยวมาไม่ว่าว่าเพลงเที่ยวใจต้องบินสิ้นเหลือใหญ่ยามจากไกลมาเยือนบ้านนา ฝากให้ใจหาใครให้ช่วยรักษาครั้งเดียวได้มองเห็นหน้า เจ้าพาให้พี่ชื่นใจ เจ้ามีฝ่ายสยายผมมองมือมาทักทายให้สบตาใครจะพาน้องนางห่างไกล อยากจะรู้นอนอยู่บ้านอยู่แห่งไหนฝากดวงจิตจะคิดตามไปเกรงว่าใครกันคอยกีดกัน
ช่วยกันดูนางรำดีๆด้วยนะ เห็นใครหน้าเขียวๆนี่ยาบงยาดมยาหม่องต้องถึงตัวทันที
บอกตรงๆที่หลอกรักนะ ใจพี่เปล่า แต่ไฟฟ้า ต้องขอโทษอย่าโกรธกันฝากสัมพันธ์ร่วมชีวิต ฝากดวงใจให้น้องคนอาบ้านนาสัญจรร่อนเล่มาโอ้ก็ตารักราสักที เหนื่อยเพียงไหน ควันใจไม่นานเมื่อนี้อยากจะซื้อจงรักภักดีให้ตัวพี่ นี่ช่วยทำนา
สวัสดีพี่น้องนางรำลานกระบือทุกท่านด้วยนะครับ เป็นขบวนแห่องค์กฐินนะครับจากพี่น้องจังหวัดชลบุรีนะครับนำทีมโดยเสียเจ้าของเรานะครับ
บอกตรงๆที่โลกรักเจ้าใจพี่เปล่าแต่ไฟฟ้า ต้องขอโทษอย่าโกรธกันฝากสัมพันธ์ร่วมชีวิต ฝากดวงใจให้น้องบนอาภานาสัญจรร่อนเล่มาโอ้ก็ตารักลาสักที เหนื่อยเพียงไหน พันใจไม่ได้เมื่อนี้อยากจะซื้อจงรัก ดีให้ตัวพี่ได้ช่วยทำงาน
ขอให้มีความสุขกันทุกท่านนะครับนะอิ่มบุญกันทุกๆคนนะฮะ ฝากเนื้อฝากตัวกันด้วยนะครับกับพวกเราทีมงานวงดนตรีใบเตยรถแห่ใบเตยนะครับ
น้องนางทำไมไม่ยอมหากับแม่จะไปทางไหนก็แล้วแต่น้องต้องเอาแม่ไปด้วยเสมอ พี่อยากพูดจากับขวัญตายามเมื่อได้เจอ
พี่อยากพูดจากับขวัญตายามเมื่อได้เจอ
พี่จึงต้องยืนเกอเพราะแม่เธอคอยกีดกัน แม่น้องคงไม่ต้องการละตัวพี่จะไปทางไหนสักทีเพราะพี่นี่มีแต่เสียงหวานหวาน ขับกล่อมบรรเลงโลกเพลงไปทางวัน
ขับกล่อมบรรเลงร้องเพลงกันทั้งวัน
แม่เป็นเช่นและขอทานแม่ไม่ต้องการพี่เป็นลูกเขยน้องคงจะเป็นคนดีของแม่ พี่คงจะแย่ถ้าเธอและแม่ไม่ห่างกันเลย พี่อยากจะเตือนละน้องนางเอาไว้หน่อยเอ้ย
พี่อยากจะเตือนน้องนางเอาไว้หน่อย
หากแม่ทักเชยเมยเดี๋ยวไว้รุนเลยใครจะเลี้ยวเล แม่น้องคงไม่สงสารตัวพี่จะไปทางไหน สักทีแล้วพี่จะได้สุขใจจริงแท้ ไม่ต้องกังวลแม่น้องไม่ต้องมาแน
ไม่ต้องกังวลแม่น้องขอให้เจ้าคนแล
่ แม่ฉันจะไปคนนี้แม่พ่อและแม่ไม่ขัดขวาง
แม่ เห็นนางรำแล้วชื่นอกชื่นใจ คอยดูนางรำผมดีๆด้วยนะผมเป็นห่วง
น้องคงจะเป็นคนดีของแม่ พี่คงจะแย่ถ้าเธอและแม่ไม่ห่างกันเลย พี่อยากจะเตือนและน้องนางเอาไว้หน่อยเอ้ย
พี่อยากจะเตือนน้องนางไว้หน่อย
หากแม่ทักเฉยเมยเดี๋ยวไว้รุนเลยใครจะเลี้ยวแล แม่น้องคงไม่ต้องการตัวพี่จะไปทางไหนสักทีแล้วพี่จะได้ใจจริงแท้ ไม่ต้องกังวลแม่น้องมาจ้องมาเล
ไม่ต้องกังวลแม่น้องคอยเจ้าแล
แม่ฉันจะไปคนนี้แม่พ่อและแม่ไม่ขัดขวาง
นำทีมโดยเสียจ๊อบนะครับนะองค์กฐินแห่งโรงน้ำแข็งแหวนทอง อำเภอลานกระบือนะครับที่พวกเรารู้จักกันดีนะครับ สนุกสนานกันต่อนะครับ
เมียใครกันละน้อง เมียกันละ ที่มาใส่เมีย น้อง ให้ระวังเอาเด้อ มองไม่เกลือยิ้มละเลือเหมือนเดิมอาคมวาวความสวยสาวบ้านเดิม สวยเหมือนเดิมครั้งแรกเริ่มพบกันก็เธอยืนเสื่อมนึกว่าลืมพี่แล้วเสียงแววเธอแน่แล้วใช่ฟัง เธอกำลังสวยเธอยิ้มสวยมาวัน เห็นไรฟังสลายมันจันเดือเพชร มองพี่เฝ้าแต่มองจ้องตั้งแต่แรกเห็นสวยอะไรอย่างนี้ นี่หรือจันพูดเล่น ความห่วงผิวพรรณน้ำตะวันไม่เล่นมองเหมือนจันเล่นลอยเด่นกลาง
ใจกับความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งกระโดนบ้านพี่อยู่ฝั่งนี้เมว่าน้องเมตตาไว้นะมาหาพี่สักทีถึงมาสิค่ะบอกว่ารักกันละกัน ไปที่ไปร่วมของนา ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ บ้านน้องอยู่ฝั่งโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งนี้ โอ้แต่มาตรงกันนะนับกันเห็นกันทีถึงมาตีบอกรักกันเลยถึงน้องอยู่ฝั่งโน้นไปพ้นที่ก็ไปมัน พี่น้อยนะไปโม่หัวใจทุกคืนทุกวันขอให้รักมาด้วยผ่านมารักมาด้วยใจ หุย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  คนพี่คนพี่คนไว้นะข้ามโคงข้ามโคงข้ามโคงด้วยน้ำผ้าไทยรักมันปากว่าพี่ว่าจะมาด้วยความเต็มใจ เอาความรักมาให้ด้วยใจกับความหวังดีมาน้องอยู่ฝั่งโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งนี้เมว่าน้องเมตตาไหวนะมาหาพี่สักทีถึงมาสิกาบอกว่ารักมากัน
ถ้ารอคอยสุดใจลอยผม ต้องสะอื้นรักไม่คืนเรือน้ำยายแม้เจ้าย้อนมาสงสารข้าด้วยใจ ข้าบอกรักให้แม่นอนนา เรียว แม่ธรณีโปรดจงชี้โจช่วยแม่ไม่ช่วยจะช่วยพวกข้าสู้ใจแม่พระทางเลยหน่อยเถิดเอ้ยไปเรือเอ้ยโอ้น้ำมา ถ้ารอคอยสุดใจลอยผม ต้องสะอื้นรักไม่คืนน้ำยาตายแม่เจ้าย้อนมาสงสารข้าด้วยใจ ขอรักให้แม่น้องนา เดียว
นานี้ไม่เอาเมียมาเลยพวกเพื่อนมันเยอะพวกเพื่อนมันเยอะพวกเมีย ไม่จะไม่เอามาก็ไม่ได้คนเราไม่มีเมียต้องเบียดเบียนต้องเบียดเมียมาเถอะ ไม่เอาเมียมาเลยแม่โทษโทษก็จะไม่กลัวลำคาญต้องเอาให้ขาดต้องเอาให้ขาดใจ ช่วยกลับไม่ได้
เมียตาลุกเป็นไฟต้องนั่งเป็นไฟต้องนั่งเป็นไฟ
ไป
เอาดีๆนะจะเอามาหรือไม่เอามาเมียเอาดีๆนะ
ไม่อยากเอาบ้านเลยแม่คุณเอ๋ยอยากให้นอนอยู่บ้านมาแล้วลำคาญมาแล้วลำคาญโอ้ใจ พอดมแก้วดื่มเหล้าแล้วเข้าไป แล้วคอยจะถึงเอาไว้งานเมียเลยไปงานเมียเลยไปไม่ได้เมา อยากเอาเมียว่าเลยนางเมียอยากพบเมียเลยเราเขาไม่ได้เมาเขาไม่ได้เมา โอ้อยากนอนเลยอยู่ไม่ได้คือไปกินเต็มเมียหมดที่เต็มเมียหมดที่เต็ม เราไม่ได้ทางที่เมื่อไรมันจะตายสักที ดูมันทีสี่ คือเมียเราเมียไอ้ตัว เมียตัว แย่นางเอาอยาก สาวสองนี่คือหัวเขาหลง มีใจคุยกับใครก็ ที่ก็หัวโอ้ย วันดีคืนดีก็มี ดูเมียลงนอน เอาไว้สามรอบนะ ใครรักเมียคนเอง ที่เธอที่เธอได้ก็พาที เมื่อไหร่มันจะตายสักที ดูมันทีนี่มาที่เดิม ดูเมียเราจะเฮียตัว เมียตัว แย่
ไปดักหน้าไกล
เอา เลย
อันนี้ก็พกขาตั้งกล้อง
เออ ถ้ามาบังกล้องเขานะ
ไม่ได้บังฮะ
ถ้ามาบังกล้องเขานะ แล้วกล้องเขาล่วงเขาไม่ได้มีขาด้วยอ่ะ
ไม่ต้องพกขา เรื่องสุดท้ายจะเป็น
ระวังเป็นลมนะคะ อุ้ยใส่ถุงตาแล้วสวยยิ่งกว่านี้
ไหนก็อยู่ตรงนั้นอ่ะ
อายุมากแล้ว30ยังแค่ ไม่เร็วได้ตัวละนาที โอ้แม่เอาเนื้อถ้าน้องเคยมาเอาที่ต้องอา โอ้แม่แก้มสองยิน ตาติดดูสิยังสวย
แน่นอนอยู่แล้ว นะในศูนย์ขายร้านกองกระทงนะทานได้ทุกท่านนะครับพี่น้องนะที่มางานกฐินทุกๆคนนะครับเสียเจ้าของเราชำระเงินไปที่เรียบร้อยแล้วทั้งสองร้านเลยนะครับสีเขียวนะ
และนี่ก็มือสามชายเยอะกว่าทุกช่วงนะครับ เอาฮันนี่เอายังเอาบอกไม่รู้ใครน้องเขามาสวยแต่ละน้องงามแต่ละน้องแต่ละน้องมีแฟนแล้วใครมีแฟนมีแฟนแล้วใครเอาไม่คนรอสักอายเอาบอกมักบอกเอาไม่เอาเปล่าพี่บอกเราสวยยังอาการตาโตปานก็เป็นตาละอ่อนแต่ยังละอ่อนแต่ยังไม่น้องเปิดก่อนเยอะ เดี๋ยวนี้งามกันมีแฟนแล้วใครมีแฟนมีแฟนแล้วใครเอาไม่คงรอสักอายเอาได้บอแล้วนะเอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟ พี่จะพาไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปเราไปถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไทยบางกอกพี่ไปประจำเดินไปน้ำพี่บอละน้องไปน้ำพี่บอละน้องที่ไอ้ทองไอ้ฟ้าเดียวก็น้องคนเดียวฟ้าไปไหนก็ได้แต่เอ๊ะตายเป็นนันนานันนาละนอนในนันนานันนาละนอนในนันนาพี่ขอสัญญาทิ้งแท้พี่ขอสัญญาทิ้งแท้
เอาฮันนี่เอายังเอาบอกไม่ลงไปน้องคือมาสวยเทละนางามเทละน้องเทละน้องมีแฟนแล้วไปมี
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกคนรวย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 เฮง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 มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ
เอาใจสองความในช่วงนี้สักหน่อยนะครับ